ย้อนไปเมื่อตอนต้นรัชกาลพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเจ้าฟ้ากุ้ง ก่อเรื่องที่ทำให้พระราชบิดาทรงพิโรธหนักมาแล้ว คือกรณีลอบทำร้ายเจ้าฟ้านเรนทร์ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานอาและเป็นหลานรักในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศดังจะเห็นได้ว่าทรงแต่งตั้งให้ทรงกรม แม้จะทรงครองบรรพชิต เรื่องหลานรักนี้ทำให้เจ้าฟ้ากุ้งเกิดความวิตกว่า ราชบัลลังก์ที่ควรจะเป็นของพระองค์ อาจคืนกลับไปให้เจ้าฟ้านเรนทร์ผู้มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ไม่น้อยไปกว่าพระองค์ ดังนั้นเจ้าฟ้ากุ้งจึงวางแผนนิมนต์ลวงให้เจ้าฟ้านเรนทร์เข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ โดยเจ้าฟ้ากุ้งได้เอาพระแสงดาบฟันเจ้าฟ้านเรนทร์แต่ไม่ถึงกับชีวิต คมดาบถูกจีวรขาดเท่านั้น เจ้าฟ้ากุ้งหนีความผิดโดยเสด็จออกผนวชทันทีที่วัดโคกแสงมีพระนามฉายาว่าสิริปาโล ตามไปฟังเรื่องเต็มกันได้ที่ช่อง YouTube The Third